เอ๊ะยังไงนะสงสัยต้องสืบ อวสานหนังยางรัดอาหารมีสารพิษเสี่ยงมะเร็งจริงหรือ สัปดาห์นี้ผมนายเอ๊ะจะพาคุณไปหาคำตอบกันครับ หนังยางรัดอาหารสารพัดประโยชน์ใช้รัดอาหารแล้วนำไปลวกหรือต้มแต่ระวังเสี่ยงมะเร็งเรื่องนี้เป็นความจริงครับ หนังยางสำหรับมัดของถูกนำมารัดอาหารมากมายเลยนะครับเช่นผักต้มที่รัดหนังยางเป็นกำๆตามร้านขายน้ำพริกหรือการนำหนังยางเนี่ยมามัดปูแล้วนำไปต้มหรือนึ่งแต่รู้หรือไม่ว่าคุณกำลังเสี่ยงกับโรคมะเร็งอยู่นะครับเพราะหนังยางที่ผ่านความร้อนนั้นเป็นตัวการการก่อมะเร็งนั่นเองนะครับ หนังยางที่เรารู้จักเนี่ยนะครับทำจากยางพาราธรรมชาติโดยการนำยางก้อนจากต้นยางพาราแล้วทำการเชื่อมขวางซึ่งมีชื่อเรียกเฉพาะว่าการวาลคาไนซ์ด้วยสารเคมีหลายชนิดเช่นกำมะถันเพื่อให้มีความยืดหยุ่นและสามารถใช้งานได้ในอุณหภูมิที่กว้างมากขึ้นนะครับอีกทั้งยังใช้สารกระตุ้นและสารเร่งปฏิกิริยาได้แก่ซิงค์ออกไซด์สารประกอบไดไทโอคาร์บาเมตไทอาโซลและไทยูแรมนั่นเองนะครับ ซึ่งไขมันในอาหารและความร้อนจากการประกอบอาหารเนี่ยนะครับสามารถทำละลายสารเคมีต่างๆเหล่านี้ให้ออกมาปนเปื้อนในอาหารได้ง่ายเลยเลยครับ และหากเรารับประทานเข้าไปจำนวนมากหรือมีการสะสมอยู่ในร่างกายเป็นเวลานานสามารถก่อให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพในระยะยาวได้นะครับเช่นเสี่ยงต่อโรคมะเร็ง ดังนั้นนะครับจึงควรต้องแกะหนังยางออกจากอาหารก่อนที่จะนำไปประกอบอาหารนะครับเพื่อไม่ให้หนังยางเนี่ยสัมผัสกับอาหารที่มีความร้อนโดยตรงครับ ส่วนการใช้เชือกฟางมาทดแทนหนังยางเนี่ยนะครับก็ห้ามทำเด็ดขาดนะครับเพราะเชือกฟางทำจากพลาสติกผสมสีเมื่อสัมผัสกับความร้อนสารเคมีต่างๆเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะละลายออกมาได้เช่นกันนะครับ หากจำเป็นต้องใช้วัสดุรัดอาหารควรเลือกใช้วัสดุธรรมชาติอย่างตอกไม้ไผ่เพื่อทดแทนการใช้หนังยางลดการปนเปื้อนสารเคมีในอาหารเพื่อสุขภาพที่ดีนะครับติดตามเอ๊ะยังไงนะสงสัยต้องสืบก่อนจะเงิบได้ตามช่องทางแฟนเพจ NSMThailand หรือรับฟังได้ทาง YouTube NSMThailand และ SoundCloud Podcast Station The Cube ทุกวันพุธเวลาเที่ยงตรงนะครับ เอ๊ะยังไงนะสงสัยต้องสืบ